มอบประสบการณ์เป็นบทเรียน ตัวอย่างรูปธรรม เพื่อนๆครับต้นผักหวานที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับเป็นต้นผักหวานที่ลุงผอ.ปลูกไว้บริเวณหน้าบ้าน ช่วงนี้นะครับต้นก็เริ่มสูงใหญ่ เก็บยอดกินลำบากนะครับลุงผอ.ก็ตั้งใจนะครับจะตัดแต่งกิ่งต้นผักหวานทิ้ง แต่มานั่งนึกอีกครั้งนะครับอีกทีหนึ่งว่าแล้วเราจะตัดแต่งกิ่งทิ้งไปเปล่าๆทำไมนะครับก็เปลี่ยนวิธีคิดนะครับก็ได้วิธีการใหม่แทนที่จะตัดแต่งกิ่งต้นผักหวานทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ ก็ใช้วิธีการตอนกิ่ง นะครับก็จะทำให้เราได้อะไรครับตัดแต่งกิ่งต้นผักหวาน แล้วก็ได้ต้นพันธุ์ผักหวานนะครับไปปลูกขยายพันธุ์ได้ นะครับเช้านี้ก็ตอนไปเกือบเกือบยี่สิบกิ่งนะครับ คิดเล่นๆนะครับว่าถ้า กิ่งตอนที่ลุงตอนต้นผักหวานป่าต้นนี้นะครับ ออกรากประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ต้นผักหวานมาใหม่อีกเกือบเกือบสิบต้นก็เป็นการเพิ่มปริมาณขยายพันธุ์ต้นผักหวานป่าจากต้นเดียว นะครับนี่แหละครับก็เป็นตัวอย่างรูปธรรมนะครับมอบประสบการณ์เป็นบทเรียนรัดให้กับเพื่อนๆครับ ตอนผักหวาน นะครับเป็นการตอนผักหวานป่าแทนที่จะตัดกิ่งทิ้งไปเปล่าๆสวัสดียามเช้านะครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ